สวัสดีค่ะอยู่กับเกมยิงปลายูฟาเกม หรรษา ค่าย FC fa chai นะคะทุกคนค่ะวันนี้พกทุนมาที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทค่ะ เดี๋ยวเราจะไปอ่ากันห้องเล็กๆแล้วกันทุกคนค่ะล็อบบี้ วี ไอ พี นะคะ bet ขั้นต่ำ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ บาทจ้าสูงสุดอยู่ที่ สิบ บาทนะคะอ่ะขอขยับ bet ไปก่อนละกันค่ะทุกคน ไปที่โอ้ย bet สี่ก็พอ bet สามก็พอค่ะเล็งล็อกเป้าหมายไปเหมือนเดิมค่ะโอ้โหมาถึงก็ได้คางคกโบนัสฟรีเลยทุกคน
ฉันมีเงินเยอะ ใครกล้าขวางทางฉัน
โอ้มาถึงก็ได้ตัวบอสเลยทุกคนเมื่อกี้เห็นไหมเต็มตาค่ะทุกคนค่ะเต็มตายิงไปสองทีได้ตัวโบนัสค่ะโอ้โหคูณหนึ่งร้อยซะด้วยเมื่อกี้ได้มาสามร้อยเลย มาไปกันต่อเลยอ่ะได้กระสุนฟรีตามมาติดๆค่ะหกสิบนัดค่ะ
ตราบใดที่คุณมีเงินใครๆก็สามารถตกปลาได้
มากระสุนฟรีค่ะหกสิบนัด อือแล้วปลาตัวเล็กเหนียวมากเมื่อกี้ โอ้โหนี่ก็เหนียวเอามาอีกห้าสิบสี่ทุกคน
ตราบใดที่คุณมีเงินใครๆก็สามารถตกปลาได้
มากระสุนฟรีโอ้หมดกระสุนฟรีเบิร์ดอ่าตีขึ้นมาเก้าร้อยค่ะเกมยิงปลายิงอ่าเกมยิงปลา หรรษาทุกคนอยู่ค่าย FC fa chai นะคะใครที่อยากลองเล่นอยากลองตามก็จิ้มลิงก์ปักหมุดเข้ามาได้เลยนะคะมาไปกันต่อค่ะทุกคนค่ะโอ้โหมาอีกเก้าสิบค่ะตัวบอสใหญ่ออกมาสองตัวค่ะตอนนี้เอามาอีกหนึ่งร้อยยี่ทุกคน มาอืเข้าให้หน่อยเหอะ มาคางคกกับเต่าแล้วก็ปลาหมึก ยังอยู่ที่ bet สามอยู่นะคะทุกคนค่ะดู bet สามแล้วยิงปลาเล็กปลาน้อยแตกฉ่ำมากแกนี่ตัวสิบสองบาทนี่เจอเลยเจอเลยเจอเลยมาเอาปลาช่อนอเมซอนมาอีกร้อยยี่สิบทุกคน ตอนนี้ขึ้นหลักพันแล้วค่ะสวยงามทุกคนค่ะถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะคะของ bet สามบาทกับทุนหลักร้อยค่ะมาอ่างเปากระสุนฟรีโอ้โห อย่างที่น้องเคยบอกทุกคนค่ะเกมยิงปลาค่าย FC เป็นที่หนึ่งในใจของการแตกง่ายที่สุดแล้วค่ะ มาอ้าวกระสุนฟรีหนึ่งร้อยนัดทุกคนเอาไปกันเลยจ้า กระสุนฟรีหนึ่งร้อยนัดทุกคนค่ะเป็นได้มาฟรีๆนะคะเรายิงได้แหละเออแต่มันก็จะให้กระสุนฟรีเรามามัน random นะคะว่าจะได้เออกี่กี่นัดนะคะกี่กระสุนฟรีนะ
ตราบใดที่คุณมีเงิน ใครๆก็สามารถตกปลาได้
โอ้ตอนนี้ขึ้นหลักพันทุกคนค่ะเอาอ่างเปานำโชคทุกคนค่ะได้เงินฟรีมาอีกแล้วมาเบอร์หนึ่งนี่แหละที่หนึ่งในดวงใจโอ้โหสองร้อยสิบบาทมือหมานมากแก
คนไม่มีโชคไม่รวย
โอ้โห bet สามเปิดอ่างเปาได้มาสองร้อยสิบบาทค่ะตอนนี้เหลือกระสุนฟรีอยู่ยี่สิบเอ็ดนัด
ฉันมีเงินเยอะ ใครกล้าขวางทางฉัน ใครก็อยากชิดกับฉัน
มาโอ้โหแตกมาอีกสองร้อยสี่สิบทุกคน โอ้โหสุดจัด อืมตอนนี้ขึ้นมาพันสี่โอ้โหมาอีกร้อยห้าสิบค่ะกระสุนฟรีหมดแล้วเอามาค่ะ
ตราบใดที่คุณมีเงิน ใครๆก็สามารถตกปลาได้
คางคกกับเต่านำโชคทุกคนค่ะ โอ้โหคางคก อือหือ เนี่ยปลาเล็กปลาน้อยแตกง่ายมากทุกคนใครที่ทุนน้อยๆนะคะยิงแค่ปลาเล็กๆแล้วฉลับไปปลาตัวใหญ่ๆก็พอค่ะ
ชัยชนะอยู่ข้างหน้า
ถ้าบทมันจะแตกทุกคนกดแค่สองครั้งสามครั้งมันก็แตกแล้วนะคะถ้ามันไม่แตกมันก็ไม่แตกเลยบางทีมันก็เหนียวบางตัวก็เหนียวนะคะต้องเปลี่ยนตัวยิงไปเรื่อยๆเอาได้คางคกมาอีกสามร้อยทุกคนโอ้โหสุดยอดเลย
ชัยชนะอยู่ข้างหน้า
มาขอกำไรอีกสักนิดเอาเก่าเก่า
ตราบใดที่คุณมีเงินใครๆก็สามารถตกปลาได้
เต่ามาอีกเก้าสิบค่ะ มาปลาเล็กปลาน้อยนี่นี่เห็นไหมปลาเล็กน้อยนี่ได้หมดเลยทุกคน โอ้โหเข้ามาหน่อยเออตัวสิบแปดบาท เข้าหน่อยกระสุนฟรีโอ้โหกระสุนฟรีไม่เข้า เข้าหน่อยอือหือเนี่ยเห็นไหมบางทีมันไม่แตกก็ไม่แตกเลยจริงๆอ้าวมากระสุนฟรีหนึ่งร้อยนัดค่ะ มา ตอดปลาเล็กปลาน้อยไปก่อนละกันปลาตัวใหญ่ๆยังไม่ปล่อยอ้าวได้อั่งเปามาอีกแล้วทุกคนเบอร์สองไปค่ะเมื่อกี้เบอร์หนึ่งโชะสามร้อยโอ้โหถ้าซ้ำที่เดิมทุกคนค่ะได้มาหกร้อยเลย โอ้โหอั่งเปามาทุกคนค่ะได้มาสามร้อย bet สามทุกคนขนาด bet สามนะกับทุนหลักร้อยนะคะ มากระสุนฟรีไปต่อค่ะทุกคนค่ะกระสุนฟรีจะฟรีไหม โอ้โหตอนนี้ฉ่ำมากค่ะบอกเลย โอ้โหมาขออีกนิดนึงขออีกนิดนึงขออีกนิดขออีกนิด อ้าวกระสุนฟรีมาอีกรอบนึงทุกคนค่ะโอ้โหได้กระสุนฟรีมาสองรอบติดวันนี้ได้กระสุนฟรีมาสามรอบเลยมากระสุนฟรีทุกคนค่ะจะหมดกระสุนฟรีเดี๋ยวน้องก็จะขอจบกำไรเลยแล้วกันมาอือหือรัวๆเลยลูกกระสุนฟรีปลาเล็กปลาน้อยไปก่อนโอ้โหตัวบอสไม่ปล่อยเลยอ่ะเวลาได้กระสุนฟรีทุกคนโอ้ขึ้นมา สองพันหกร้อย ค่ะ อือทุกคนสุดจัดมากอ่ะสำหรับวันนี้นะคะน้องต้องขอตัวลาไปก่อนทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุนสี่ร้อยได้มา สองพันหกร้อย เลยค่ะบ๊ายบายจ้า